สวยพุ่ง แหม่มจินตหราเปิดหน้าใหม่ หลังศัลยกรรมครั้งแรกวัย หกสิบ ปี ทำเอาวงการบันเทิงถึงกับฮือฮาขึ้นมาทันทีเมื่อตัวแม่ แหม่มจินตหรา วัยเลข หกเก้า ขาขึ้นเขียงศัลยกรรมชุดใหญ่ครั้งแรกในชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้คือหน้าใหม่ ที่ปังปุริเย่อ่อนเยาว์ลงไปกว่า สิบ ปีชนิดที่ว่ากรรมการนางสาวไทยยังต้องอึ้ง งานนี้พี่แหม่ม เผยว่าที่ต้องขึ้นเขียงไม่ใช่แค่เพราะแก่ตามวัยแต่เป็นเพราะลดน้ำหนักไป สิบห้า กิโลจนเห็นร่องรอยความหย่อนคล้อยชัดเจนทั้งแก้มห้อยคอเหนียงย้อยหนังตาตกเลย ต้องจัดเต็มทั้งดึงคอดึงแก้มเก็บหนังตาใช้เวลานานกว่า สิบ ชั่วโมง แม้จะเพิ่งเดือนครึ่งยังไม่เข้าที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เจ้าตัวก็ออกปากว่าพอใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แจ้แถมผิวหน้ายังดูดีขึ้นอีกด้วย บอกเลยว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าสุดๆ เพราะหน้าใหม่พี่แหม่ม ไม่เปลี่ยน character แค่ดูเด็กลงเท่านั้น งานนี้แฟนๆเตรียมรอดู พี่แหม่ม ในบทบาทใหม่ๆ ที่สวยแป๊กกว่าเดิมได้เลย